สวัสดีครับนี่คือเวลาข่าวของท่านกับข่าวสามมิติเสาร์ที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับ วันนี้เป็นวันที่มีเหตุความรุนแรงเกิดขึ้นในภาคใต้หลายจุดนะครับ เราจะเริ่มที่เหตุระเบิดที่เกิดขึ้นที่ยะลานะครับแม่ทัพภาคที่สี่ลงพื้นที่ที่เกิดระเบิดที่เมืองยะลานะครับ ซึ่งท่านลงไปดูเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองนะครับแล้วก็บอกว่ามีการแจ้งเตือนเรื่องการก่อความไม่สงบเมื่อหลายเดือนก่อนแต่ก็ยังเกิดช่องว่างทำให้เกิดความรุนแรงขึ้นจนได้นะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ได้จับตาผู้ที่ก่อเหตุในครั้งนี้แล้วส่วนตัวเลขผู้เสียชีวิตขณะนี้สิบคนนะครับบาดเจ็บหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคน
พลโทอุดมชัยธรรมสาโรรัตน์แม่ทัพภาคที่สี่ลงพื้นที่จุดที่เกิดระเบิดในรถยนต์สองจุดเมื่อหัวค่ำที่ผ่านมาพร้อมกับหารือมาตรการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบร่วมกับเทศบาลนครยะลาและหน่วยเฉพาะกิจยะลาหนึ่งหนึ่งแม่ทัพภาคที่สี่ยอมรับว่าเป็นความพยายามของกลุ่มก่อความไม่สงบที่ต้องการแสดงศักยภาพให้เห็นว่ามีการเคลื่อนไหวก่อความรุนแรงหลังจากที่ผ่านมามีแกนนำหลายคนถูกจับได้ นอกจากนี้ยังระบุว่าคนร้ายนำรถบรรทุกระเบิดเข้ามาถึงที่เกิดเหตุได้อาจจะเป็นช่วงของการปรับเปลี่ยนจุดตรวจหรือการลาดตระเวนจึงเกิดช่องว่างขึ้น
คือเจ้าหน้าที่ที่ ตั้งด่านอยู่เนี่ยอาจจะ เปลี่ยนจุดบ้างอะไรบ้าง เขามีส่วนลาดตระเวนในการที่จะมาลาดตระเวนพื้นที่แต่เขาพบช่องว่างเนี่ยเขาก็พร้อมจะขับใช้เวลาไม่นานนักเท่าไหร่ในการที่จะเคลื่อนไหวซึ่งผมเองกำลังพยายามจะแก้ไขจุดอ่อนพวกนี้อยู่ นะครับ
แม่ทัพภาคที่สี่ระบุอีกว่ามีการแจ้งเตือนและเฝ้าระวังกลุ่มที่จะก่อเหตุก่อนหน้านี้แล้วจริงทำให้นับจากนี้จะต้องกำหนด safety zone หรือพื้นที่ปลอดภัยให้ชัดเจนมากขึ้นจากเดิมที่ต้องยกเลิกไปเพราะประชาชนเห็นว่าเสียผลประโยชน์จากมาตรการเข้มงวดของเจ้าหน้าที่ เหตุระเบิดครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาที่ถนนรวมมิตรตัดกับถนนจงรักซึ่งเป็นย่านธุรกิจการค้าใจกลางเทศบาลนครยะลารถระเบิดในรถยนต์ลูกแรกเกิดขึ้นใกล้กับแยกไฟแดงซึ่งระหว่างที่ประชาชนหลบหนีอันตรายจากระเบิดลูกแรกนั้นระเบิดลูกที่สองที่อยู่ในรถยนต์ซึ่งอยู่ห่างกันไม่ถึงห้าสิบเมตรก็เกิดระเบิดขึ้นซ้ำอีก แรงระเบิดทำให้ประชาชนใกล้ที่เกิดเหตุได้รับอันตรายทันทีขณะที่รถยนต์ที่อยู่ใกล้กันก็เสียหายบ้านเรือนก็ถูกเพลิงไหม้รวมถึงรถตู้อีกหนึ่งคันที่ติดแก๊สก็ได้รับผลกระทบจนเกิดระเบิดซ้ำอีกครั้ง เจ้าหน้าที่เปิดเผยว่ากล้องวงจรปิดบันทึกภาพคนร้ายนำรถกระบะยี่ห้ออิซูซุซุกซ่อนระเบิดซึ่งน่าจะเป็นคันเดียวกันกับที่ขับบุกไปยิงอาสาสมัครรักษาดินแดนตำบลกาลออำเภอรามันเข้าไปจอดในจุดระเบิดจุดแรกส่วนคันที่สองเป็นรถกระบะโตโยต้าไทเกอร์จอดใกล้กับร้านเซเว่นอีเลฟเว่นก่อนจะกดระเบิดขึ้นในเวลาห่างกันไม่ถึงยี่สิบนาทีโดยรถคันที่สองนี้คาดว่าเป็นรถที่ขโมยไปจากชุมชนย่านตลาดเก่าเขตเทศบาลนครยะลาเมื่อวันที่ยี่สิบที่ผ่านมา ส่วนที่โรงพยาบาลศูนย์ยะลาระบุตัวเลขผู้เสียชีวิตขณะนี้ สิบ คนบาดเจ็บ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน แต่ส่วนใหญ่แพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว ยังเหลือที่ต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาล ยี่สิบเก้า คน ในจำนวนนี้อาการสาหัส สิบ คน ส่วนในที่เกิดเหตุคืนนี้ เจ้าหน้าที่ได้ปิดกั้นถนนสายดังกล่าวแล้วตั้งแต่สี่แยกมาสด้าถนนวิภากุลไปจนถึงสี่แยกถนนจงรัก โดยให้ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดชุดพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบเก็บรายละเอียดแล้ว ในขณะที่เจ้าหน้าที่เทศบาลจะเร่งฟื้นฟูสภาพพื้นที่ดังกล่าว และติดตั้งระบบไฟฟ้าให้ใช้งานได้โดยเร็ว ขณะที่กองทัพภาคที่สี่อยู่ระหว่างประสานกับสอบต.ในการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุรุนแรงในครั้งนี้
ไล่เลี่ยกับเหตุระเบิดที่ยะลาก็เกิดเหตุระเบิดและเพลิงไหม้ที่โรงแรมรีการ์เด้นที่ หาดใหญ่นะครับโรงแรมนี้ก็อยู่ใจกลางเมืองนะครับก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตห้าคนบาดเจ็บอีกกว่าสองร้อยคนนะครับ เบื้องต้นยังไม่มีการยืนยันชัดเจนนะครับว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือการก่อวินาศกรรมนะครับ เหตุเกิดขึ้นเมื่อ สิบสามนาฬิกาครับมีเหตุระเบิดที่ชั้นใต้ดินโรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่าซึ่งเป็นทั้งห้างสรรพสินค้าและโรงแรมตั้งอยู่ย่านเศรษฐกิจใจกลางเมืองหาดใหญ่ หลังเสียงระเบิดมีเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้นตามมาและลุกลามไปยังชั้นต่างๆอย่างรวดเร็วเนื่องจากได้ลามขึ้นไปตามท่อก๊าซที่เชื่อมต่อมาจากร้านอาหารทำให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติแตกตื่นตกใจวิ่งหนีตายออกมาจากตัวโรงแรมอย่างทุลักทุเล แต่เนื่องจากโรงแรมแห่งนี้มีความสูงถึงสามสิบสามชั้นถือว่าสูงที่สุดในเมืองหาดใหญ่นะครับก็ทำให้การช่วยเหลือนักท่องเที่ยวตั้งแต่ชั้นเจ็ด ขึ้นไปนั้นทำได้ยากลำบากเจ้าหน้าที่ต้องระดมน้ำดับเพลิงอยู่นานกว่าสี่ชั่วโมงจึงสามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้และช่วยเหลือคนส่วนใหญ่ออกมาได้อย่างปลอดภัยมีผู้บาดเจ็บกว่าสองร้อยสามสิบรายเกิดจากการถูกไฟลวกสำลักควันและกระจกบาดทั้งหมดถูกนำส่งโรงพยาบาลต่างๆเพื่อทำการรักษาพยาบาลนะครับจากการตรวจสอบสถานที่หลังเพลิงสงบเจ้าหน้าที่พบผู้เสียชีวิตห้ารายมีทั้งถูกไฟคลอกขาดอากาศหายใจหนึ่งในผู้เสียชีวิตน่าจะเป็นชายสัญชาติมาเลเซียรวมอยู่ด้วย ขณะที่นายกฤษดาบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาระบุว่ายังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นมาจากเหตุใดถึงแม้ว่าจะพบรถยนต์ยี่ห้อฮอนด้าบริเวณชั้น บี สอง มีสภาพพังยับเยินก็ตามเพราะฉะนั้นต้องรอผลการตรวจพิสูจน์จากเจ้าหน้าที่ให้ชัดเจนก่อน สำหรับการเยียวยาผู้เสียชีวิตจะเป็นไปตามระเบียบทางราชการถ้าผู้เสียชีวิตเป็นหัวหน้าครอบครัวจะได้รายละ ห้าหมื่น บาทผู้เสียชีวิตที่ไม่ใช่หัวหน้าครอบครัวได้รายละ สองหมื่นห้าพัน บาท แต่ว่าล่าสุดนายไพพัฒโนนายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่ก็ยอมรับนะครับว่าเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้นั้นมาจากการลอบวางระเบิดบริเวณชั้นใต้ดินแต่ยังคงต้องรอให้เจ้าหน้าที่หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดตรวจสอบรายละเอียดให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะไปสอบถามรายละเอียดสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งระเบิดรถยนต์ที่ยะลาและที่สงสัยว่าจะเป็นการลอบวางระเบิดที่โรงแรมลีการ์เด้นที่หาดใหญ่นะครับกับพันเอกปราโมทพรหมอินทร์หัวหน้าศูนย์ประชาสัมพันธ์กรมนภาคสี่ส่วนหน้านะครับท่านร่วมรายการกับผมทางโทรศัพท์ณขณะนี้ครับพันเอกปราโมทสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณกิติครับ
ครับเหตุที่เกิดขึ้นที่ยะลาก่อนนะครับพันเอกปราโมทครับมีอะไรซึ่งเป็นสัญญาณต่างจากการระเบิดครั้งที่ผ่านๆมาบ้างครับ
ในลักษณะของการก่อเหตุระเบิดในครั้งนี้นะครับพบว่า
ครับ
จากการก่อเหตุในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาทางกลุ่มผู้ก่อเหตุพยายามที่จะ ทำร้ายต่อชีวิตประชาชนผู้บริสุทธิ์เป็นส่วนใหญ่
ครับ
ทั้งตั้งแต่การ ขว้างระเบิดที่อำเภอรือเสาะเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมและล่าสุดเมื่อ วันที่สิบเจ็ดมีนาคมที่มีการวางระเบิดและเป็นเหตุให้นักเรียนหญิงเสียชีวิตจำนวนหนึ่งคน
ครับ
รวมถึงเหตุระเบิดในครั้งนี้นะครับเห็นได้ว่า ผู้ก่อเหตุพยายามที่จะสร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นกับชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนประชาชนผู้บริสุทธิ์ครับ
ครับแต่ดูเหมือนคราวนี้เขาขยับเข้าเมืองแล้วใช้รถบรรทุกขนระเบิดมา ท่านโฆษกครับ
ครับผม ฮัลโหลครับ
ครับแต่คราวนี้ขยับเข้ามากลางเมืองมากแล้วขนาดของระเบิดก็ใหญ่ขึ้นแล้วใส่รถบรรทุกเข้ามากลางเมืองได้ครับ
ครับผมจากกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ยะลาในวันนี้นะครับซึ่งอยู่ในย่านธุรกิจที่พี่น้องประชาชนเข้ามาจับจ่ายใช้สอยกันเป็นจำนวนมากและประกอบกับวันนี้เป็นวันหยุดราชการนะครับตามที่ท่านนะครับได้เรียนให้ทราบในขั้นต้นว่าในบริเวณพื้นที่เกิดเหตุเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ได้เคยกำหนดเป็น
ครับ
safety zone ก็คือพื้นที่ปลอดภัย
ครับ
แต่เนื่องจากว่าได้ไปกระทบต่อวิถีชีวิตในการประกอบอาชีพของพี่น้องประชาชนชาวบ้านในแถบนั้นก็เลยร้องขอให้มีการยกเลิกไปก่อนนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นในเรื่องการดูแลการผ่านเข้าออกของรถยนต์ของเจ้าหน้าที่นะครับก็อาจจะคลาดสายตาไปบ้างเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่พี่น้องประชาชนสามารถที่จะผ่านเข้าออกได้โดยสะดวกนะครับ
ครับ
อย่างไรก็ตามในช่วงก่อนหน้านี้ถึงแม้ว่าเราได้มีการ แจ้งเตือนจากโต๊ะข่าวจากข้อมูลข่าวสารที่เราได้มีการวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์ว่าอาจจะมีการนำระเบิดคาร์บอมเข้ามาก่อเหตุร้ายในเขตพื้นที่เฝ้าระวังในพื้นที่ต่างๆซึ่งทางฝ่ายข่าวได้มีการแจ้งเตือนให้หน่วยต่างๆที่เกี่ยวข้องได้มีการเตรียมการมาอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับ
ครับคืนนี้จะดูแลในพื้นที่ยังไงครับทั้งที่หาดใหญ่ด้วยและที่ยะลาด้วยครับ
ครับผมในในขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่เราสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ในภาพรวมไว้ได้ทุกจุดนะครับทั้งที่ยะลาปัตตานีและที่หาดใหญ่นะครับ
ครับ
โดยล่าสุดเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับท่านนะครับได้เดินทางไปตรวจที่บริเวณที่เกิดเหตุที่จังหวัดยะลาพร้อมทั้งได้มีการกำชับ ให้ทุกภาคส่วนก็คือทุกหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่ทั้งกำลังฝ่ายทหารตำรวจและพลเรือนได้เพิ่มมาตรการในการรักษาความปลอดภัยพื้นที่ให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไปยังพี่น้องประชาชนนะครับว่าขอให้ทุกท่านได้ มีความมั่นใจว่าทางกองทัพทางกองบัญชาการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าเราจะทุ่มเทสรรพกำลังเพื่อ สร้างความปลอดภัยให้เกิดขึ้นสูงสุดในพื้นที่ครับ
ครับสรุปตอน สั้นๆนะครับว่าเหตุระเบิดที่หาดใหญ่ ทางการข่าวของความมั่นคงสรุปว่าเป็นการวางระเบิดเป็นการก่อวินาศกรรมไหมครับท่านโฆษกครับ
ในส่วนของที่หาดใหญ่นะครับจากจากภาพข่าวในช่วงแรกตามที่ได้เคยปรากฏเป็นข่าวไปนะครับว่าเป็นเป็นเป็นเพลิงไหม้แต่จากการตรวจสอบบริเวณลานจอดรถชั้นใต้ดินของศูนย์การค้าลีการ์เด้นนะครับพบหลักฐานที่
ครับ
เป็นเป็นการระเบิดของของรถยนต์คันหนึ่งแต่ว่าขณะนี้ยังไม่สามารถที่จะบ่งชี้ได้ว่าเป็นการ เป็นการระเบิดของคาร์บอมหรือไม่นะครับคงต้องมีการรอพิรอตรวจหลักฐานทาง นิติวิทยาศาสตร์และก็ของชุด อี โอ ดี อีกครั้งหนึ่งว่ามันเป็นระเบิดคาร์บอมหรือไม่ครับ
ครับขอบคุณครับท่านพลเอกปราโมทพรหมอินทร์ครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านโฆษกท่านหัวหน้าศูนย์ประชาสัมพันธ์กรมนภาคสี่ส่วนหน้านะครับ เราพักสักครู่ครับ กลับมาช่วงหน้าเราจะตรวจสอบความพร้อมทุกหน่วยงานรวมทั้งบุคลากรสถานที่พยาบาลนะครับว่าพรุ่งนี้เจ็บป่วยฉุกเฉินเข้าได้ทุกโรงพยาบาลนั้นจะพร้อมแค่ไหนครับ